แบบ Bossa ก็ยังอะไรนะเล่นยังไงครับอ๋อคุณอะไรเอ่ยคุณกับชัยหรือเปล่าบอกแบบ Bossa เล่นยังไงครับ โอเคถ้า Bossa มันก็จะเข้ากับทางคอร์ดเลยทางคอร์ดมันจะสวยๆอยู่นะ ถ้าเราเล่นเป็น Bossa ใช่ไหม อันนี้ เราจับตรงนี้ก็ได้นะ หรือตรงนี้ก็ได้ก็แล้วแต่แต่เดี๋ยวผมเอาเอาตรงนี้ก่อน อ่าหรือตรงนี้ก็ได้อันนี้ก็เป็น C major เจ็ด หรือแบบนี้ อ่าแล้วก็เรามาเล่น E minor เจ็ด ตรงนี้ อ่าแล้วก็ A minor ตรงนี้ก็ได้เราจะจับแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ ไปที่ F จะแบบนี้ก็ได้หรือเราจะอยู่แถวนี้ อันนี้ C อ่าแล้วก็มา E minor ตรงนี้ก็ได้หรือจับแบบนี้ก็ได้เป็น E minor เจ็ด นะ อ่าทีนี้ A minor เราจะจับแบบนี้ก็ได้ นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ให้ดูเวลาถ้าเราเล่นแบบนี้เราเราเราจะวางคอร์ดมันยังไงถ้าใช้รูปนี้ No no woman no cry No woman no cry ปาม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  say Said I remember when we used to sit นะ In the government yard in Trench Town Hope hope serving it the hypocrite Mingle with the good people we met อ่า นี่ถ้าเราจะเล่นลักษณะ Bossa Nova ใช่ไหมผมพยายามจับคอร์ดนี้เพราะว่าทางนี้มันจะง่ายกว่าทีนี้ในเรื่องของตำแหน่งเราจะเล่นตรงนี้ก็ได้อันนี้ C หรือจะเล่นแบบนี้ก็ได้ C major เจ็ด นะนี่ก็ได้ No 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 woman อันนี้ No no woman no cry แบบนี้ก็ได้ ส่วนตรงนี้ F เราจะมาจับแบบนี้ก็ได้ หรือแบบนี้ก็ได้ อ่า แต่ถ้าเราเล่นแถวเนี้ย no ทีนี้เวลาไป E minor เจ็ด เราเปิดแบบนี้ได้เลย สายที่ห้าไม่ต้องเล่น อ่าเวลาเราเล่น Bossa Nova เนี่ยเราจำเคล็ดลับอย่างหนึ่งเลยอ่า เป็นเคล็ดลับเลย เขาจะเล่น เนี่ย สามอ่าสายสี่สายสามสายสองเนี่ยเป็นเสียงคอร์ดนะ สี่สามสองเป็นเสียงคอร์ด ทีนี้ จะใช้เบส อ่าสองสายบน อ่าโอเค เนี่ยถ้าผมจับตรงนี้ใช่ไหม อันนี้ C major เจ็ด อ่าทีนี้ สายที่หนึ่งเนี่ยเขาจะไม่เล่นเขาจะเล่นแค่นี้เห็นไหม เนี่ยที่มือมันเรียงกันอยู่เนี่ยเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่เห็นไหมมันก็แบบนี้เลย อ่า ทีนี้ พอเราจะเล่น เอ่อให้มือถ้าเราไม่อยากเลื่อนมือขวาถ้าเรามาเล่น E minor เซเว่น ถ้าเรามาเล่นรูปเนี้ย โอเคได้เพราะว่าอันนี้มือขวาเรายังไม่เลื่อนเห็นไหม เราเลื่อนแค่เบสข้างบน แต่ว่าสามนิ้วนี้ที่เล่นคอร์ดมันยังอยู่สามสายนี้เหมือนเดิมสี่ สาม สองนะเพราะนั้นเราเล่นได้แบบนี้ แล้วก็ เห็นไหมทีนี้ A minor ตรงนี้ A minor เซเว่น หรือจะตรงนี้ก็ได้ ก็ยังได้เพราะว่า ตรงนี้เรายังอยู่อยู่ที่เดิมนะเรายังไม่วิ่งไปไหนเราจะอยู่เท่านั้น ก็โอเคอย่างเงี้ย No no woman no cry แล้วก็ไป F major เซเว่น ตรงนี้ อ่า C major เซเว่น เราใช้ตรงนี้ก็ได้หรือตรงนี้ก็ได้เห็นไหมถ้าใช้ตรงนี้ no no woman no cry นะหรือจะใช้ตรงนี้ถ้าเราใช้ตรงนี้ อ่า ทีนี้เรายังใช้ E minor เซเว่น ตรงนี้ได้อยู่ และ A minor เซเว่น เหมือนเดิมได้ อ่าแล้วก็ F major เซเว่น ตรงนี้ได้แต่ถ้าเราจะเล่นเปลี่ยนตำแหน่งใช่ไหม C เราใช้ตรงนี้ก็ได้ ทีนี้ E minor เรามาใช้ตรงนี้หรือเราจะวิ่งนิ้วนี้ ตรงนี้ E minor เซเว่น เห็นไหม หรือตรงนี้ทีนี้ A minor เราจะจับแบบนี้ก็ได้ไม่มีปัญหา เพราะว่า สายที่เราต้องเล่นมันโอเคอยู่แล้วเห็นไหม อ่าหรือเราจะแบบนี้ อ่าทีนี้ F major เซเว่น เราตรงนี้ก็ได้ หรือตรงนี้ แบบนี้ หรือจะจับตรงนี้อ่าถ้าเราเล่นตรงนี้ อ่ะก็วิ่งไป F จะดีกว่านะมันจะได้ sound base ที่ดีกว่า โอเคเดี๋ยวผมเล่นให้ดู no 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 woman no cry เห็นไหม no woman no cry no no woman no cry no woman no cry อ่าตรงนี้ก็ยังได้ตรงนี้ F major เซเว่น โอเค สำหรับถ้าเราจะมาเล่นเป็น Bossa Nova เราแค่เปลี่ยนทางคอร์ดให้มาเป็นคอร์ด tension นะครับทีนี้วิธีเล่นก็อย่างที่ผมบอกให้เล่นให้ดูไปนะครับก็คือเอ่อมันเหมือนกับเราเล่นเราเล่นจังหวะกลองนั่นแหละเมื่อคืนผมได้ไลฟ์บอกไปแล้วครับอ่าอีกทีก็คือเนี้ยตึกโต๊ะตึกตึกนะตึกโต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกโต๊ะตึกตึกก็คือเบสเราจะเล่นเป็นจังหวะกลองหรือว่าเบส ส่วนสามนิ้วนี้เราสามสายนี้เราจะเล่นเป็นเสียงคอร์ดหรือว่าเสียง snare อะไรประมาณนี้นะครับ น่าจะเข้าใจน่าเข้าใจนะครับ เวลาเราเล่นเวลาเราเล่นแบบ Bossa Nova เราสามารถที่จะ เราสามารถที่จะมาใส่ลูกเล่นแบบนี้ได้อีก เราเหมือนกับเราเกาอะไรแบบนี้ใช่ไหมผสมผสานเข้าไปมันจะดูแล้วมันมีสีสันขึ้นมาสมหวังมั่งมีสีสุขกันทุกทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ขอให้สุขนะครับ